ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะนะครับ นำเหรียญนะครับ ที่เหรียญกษาปณ์นะครับที่เป็นนะครับที่มีเนื้อทองคำผสมนะครับ ในเหรียญนะครับ กษาปณ์นะครับ ยุคเก่านะครับ อย่างเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับปีสองพันห้าร้อยนี้นะครับ ก็นะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับผสม นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบนะครับ กับเหรียญนะครับเหรียญกษาปณ์พุทธปีหนึ่งเจ็ดนะครับเคลือบแผ่นทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับดูนะครับ เป็นทองบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ ดูนะครับ สิ่งที่นะครับ ท่านทุกท่านจะได้เห็นที่ได้เห็นนะครับก็คือนะครับ ในเป็นสิ่งแรกนะครับทางกายภาพก็คือความ แวววาวนะครับ ผิวมันวาวเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ ผิวนะครับสีนะครับ จะนะครับลักษณะของสีนะครับสีเหลืองนะครับ จะเป็นสีเหลืองในโทนเดียวกันนะครับ เพราะเป็นทองคำนะครับ ที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหมือนกันนะครับ ซึ่งสีจะแตกต่างจากทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในปัจจุบันนี้นะครับ ความ แวววาวนะครับสูงกว่านะครับ ทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งนะครับจัด นำทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาเทียบนี้ ยังห่างชั้นนะครับ ซึ่งนะครับส่วนมากนะครับ บรรดานะครับ ท่านผู้ชมนะครับสมาชิก ผู้รับชมนะครับ ส่วนมากนะครับจะไปหลงเข้าใจผิดนะครับ ว่าเหรียญนะครับที่มีเนื้อทองคำผสมนั้นนะครับ จะเป็นการนำเหรียญเนื้อทองเหลืองนะครับมา ขัดถูผิวเอานะครับ ซึ่งนะครับ แล้วทำให้เหรียญนะครับ เงาอยู่นะครับเงาแวววาวนะครับ พอ ถ้าถ้าสมมุติท่านนำเหรียญที่เป็นเนื้อนะครับ เนื้ออลูมิเนียมบอนหรือทองเหลืองนะครับไปขัดนะครับ พอท่านปล่อยทิ้งไว้นะครับมันก็จะเกิดสนิมนะครับ นะครับ ถึงท่านเคลือบน้ำยาเคลือบ น้ำมัน กันสนิมชโลมน้ำมันกันสนิมไว้นะครับ ก็เอาไม่อยู่นะครับมันก็ต้อง สีจะ ความแวววาวจะไม่มีนะครับในทองเหลืองในทองเหลืองนะครับ จะแตกต่างกันมากนะครับ แม้จะชโลมน้ำมันกันสนิม ให้เกิดความแวววาวยังไงก็สู้ทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับ นะครับอันนี้มันเป็นคุณสมบัติในตัวของมันนะครับ นะครับ ความแวววาวนะครับผิวเงานะครับมันวาวนะครับ นะครับ เห็นไหมครับอย่างนี่ครับ ในเหรียญครุฑหนึ่งบาทนะครับที่เป็น ที่เคลือบด้วยแผ่นทองคำนะครับ ก็ต้องเป็นทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงจะตีเป็นแผ่นให้เป็นแผ่นบางๆนะครับ แล้วก็มาวางทาบแล้วก็ปั๊ม ทับลงไปนะครับ นะครับ แล้วนะครับ การที่จะให้ แผ่นทองคำนะครับ กับ โลหะที่เป็นเนื้อในนะครับติดกระชับเข้ากันได้ดีนะครับก็ก็ต้อง ใช้โลหะเงินนะครับหรือ โลหะที่บริสุทธิ์เช่นเดียวกันนะครับ ให้ท่านดูนะครับสองเหรียญนี้นะครับ เป็นทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะอย่าไปจำสับสนนะครับกับเหรียญนะครับ ที่เป็นนะครับ ทองเหลืองนะครับ นะครับ ถ้าในเหรียญนะครับห้าสิบสตางค์ที่เป็น ดูง่ายๆเลยนะครับ เหรียญที่เป็นทองเหลืองนะครับ มันจะไม่มีความแวววาวนะครับน้ำหนักก็จะน้อยกว่านะครับน้ำหนักของเหรียญที่เป็นทองเหลืองนั้นจะอยู่ที่ สี่จุดห้า กรัมนะครับ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม มิลลิเมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์ขนาดของเหรียญจะใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่านะครับความหนาก็หนากว่านะครับ แต่น้ำหนักจะเบากว่านะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะนำนะครับ เหรียญนะครับเหรียญกษาปณ์นะครับทั้งต่างประเทศนะครับที่เป็นทองเหลืองแบบเกรด ทองเหลือง ชั้นดีเลยนะครับ ทองเหลืองชนิดว่าทองบรอนซ์เลยนะครับของเหรียญ ของเงินกษาปณ์ต่างประเทศนะครับของเหรียญประเทศเดนมาร์กนะครับเงินโคนนะครับ ให้มาเปรียบเอามาเปรียบเทียบกับเหรียญ ห้าสิบสตางค์ของที่เป็นเนื้อทองคำบริสุทธิ์นะครับของ บ้านเรานะครับ จะได้เห็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ ในเหรียญที่เป็นเนื้อทองคำนะครับ เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเกิดมันจะมีความกลมกลืนเข้ากันนะครับ ถ้าเรามีนะครับ ถ้าเราเคยมีเหรียญเหรียญหนึ่งเหรียญแล้วนะครับ เราเคยพบเราเห็นนะครับ ทองบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มันจะแตกต่างกับทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบัน อย่างสูงอย่างมากเลยนะครับ นะครับ ความแวววาวความ สุกผ่องนะครับ แตกต่างกันอย่าง นี่นะครับ เมื่อนำมาเทียบกับ นะครับเหรียญนะครับ เงินต่างประเทศนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญโคนของประเทศเดนมาร์กนะครับ เป็น เนื้อทองเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นความแตกต่างก็คือความแวววาวนะครับ ห่างกันมากเลยนะครับ ห่างห่างนะครับ แล้วถ้า เราจะไปพยายามขัด ทองเหลืองนะครับ ให้เกิดความแวววาวให้เป็นผิวเงากระจกนะครับ โอ้ยังไม่มีใครทำได้นะครับ ถ้าเราไปขัดนะครับ อย่างก็อย่างที่เหรียญอย่างที่เพื่อนๆส่งมาให้ผมดูนะครับ ก็พาไปขัดนะครับ ขัดแล้วทีนี้ก็เป็นรอยด่างรอย เหรียญที่ห้าสิบสตางค์ที่ผมให้ชมอยู่นี้ครับ ไม่มีรอยด่างที่เกิดจากการขัดนะครับ รอยที่เป็นขูดขีดนั้นนะครับ เป็นรอยที่เกิดจาก การระยะเวลานะครับ โดนขูดขีดโดย โลหะชนิดอื่นนะครับ ไม่ใช่ เกิดจากการนะครับ